ขยับยับซ้ายครับเตะขวาครับพุ่งครับ ขวาไปครับหวดหมัดเนินครับเตะขวาไปโอ้โหจะ
ยังยกบังได้ครับแล้วดูศอกครับ สับล่างไปครับเขี้ยวพยัคฆ์โอ้หมัดมาละแข้งครับโอ้โห โอ้นี่ถือว่าเข้มข้นเกินคาดนะครับเข้มข้นเกินมาแล้วครับ ยอดทองไทยเดินครับเอาครับสับล่างครับแม่ โอ้เขี้ยวพยัคฆ์นี่โดนกดดันนี่ต้องถอยเหมือนกันนะครับแต่เล็งเตะต่อครับเอาแม่หมัดมาครับแข้งคืน เอา
ขอบกางเกงครับทีไปก่อนครับฮุกคืนแล้วก็ยกเททิ้งโอ้โหนี่
ยอดทองไทยนี่ครับหมัดด้วยครับเอาครับโอ้ยแต่ขวานี่
ความไวครับ เตะมาหวดคืนครับหวดไปครับ
ต่อยไปต่อยมาตื้อไม่ได้นะครับ นี่ครับโอ้โหแข้งนี่มาเตะอีกครับโอ้ยัดเข้าไปครับ
ใหญ่เหลือเกินครับ บนที่มุมครับ โอตละใหญ่ครับโอ้
นี่ครับโอ้โหแต่แข้งนี่ยังเตะกันแรงนะครับไอโยกเข้าหานี่ครับขวาเริ่มได้ครับ
ขยับต่อครับหวดอีกทีนึงครับ
ทางของเขี้ยวพยัคฆ์นะครับนี่โอ้ยขวาดอกนี้ครับ